แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังมองหาแบ็คขวาคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีนุสแซร์ มาซราอุยของบาเยิร์นมิวนิกเป็นเป้าหมาย และพวกเขาเชื่อว่าแข้งรายนี้อาจเป็นปัจจัยสำคัญในการยกระดับฝีเท้าแอนโทนีด้วย มีรายงานว่าบาเยิร์นยินดีขายมาซราอุยในราคา 17-21 ล้านปอนด์ แต่เป็นที่เข้าใจกันว่าแมนยูไนเต็ดจะต้องขายอารอนวานบิซาก้าออกไปก่อนจึงจะเดินดีลนี้ได้ ตามรายงานของเดอะไทม์ระบุว่า เอริกเทนฮักเชื่อว่ามาซราอุยอาจช่วยปลดล็อกศักยภาพของแอนโทนี ซึ่งต้องดิ้นรนปรับตัวกับปีศาจแดงตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมา มาซราอุยเคยเล่นร่วมกับแอนโทนีทางริมเส้นฝั่งขวาให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อเทนฮักยังคุมทีมอยู่ อย่างไรก็ตามมีบางกระแสข่าวเช่นกันว่า แอนโทนีอาจย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมในช่วงซัมเมอร์นี้ แอนโทนียิงไปเพียง 11 ประตูและทำ 5 แอสซิสต์จากการลงเล่น 82 นัดให้กับแมนยูไนเต็ด นับตั้งแต่ย้ายจากอาแจ็กซ์ด้วยค่าตัว 85 ล้านปอนด์ในปี 2022 แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ